สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาอัปเดตนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้หมดแล้วนะคะ หรือว่าเป็น empty products นั่นเองนะคะ ก็เอามารีวิวกันนะสำหรับไอเทมที่ใช้หมดเกลี้ยงเกลี้ยงตับนะคะ ก็เอามาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ตัวนี้เป็น Protex นะคะ Pro Plus นะคะ มีส่วนผสมของวิตามิน E นี่ที่เขาบอกนะ แล้วก็บอกปกป้องผิวที่เผชิญกับมลภาวะรอบตัวนะคะสำหรับตัวครีมอาบน้ำเนี่ยมักจะได้มาเป็นโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ โดยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ได้มาเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยแหละ กลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเหมือนได้บำรุงผิว คือถามว่าผิวรู้สึกแบบดีขึ้นชัดเจนไหมไม่ขนาดนั้น ล้างออกง่ายนะคะ ไม่ไม่เหมือนกับไม่ทิ้งเป็นคราบเหนอะหนะอะไรเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกมีส่วนผสมของวิตามิน อีค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ปกป้องผิวแบคทีเรีย ปกป้องผิวจากแบคทีเรียได้สองเท่าเมื่อเทียบกับสบู่ก้อนทั่วไปนะคะ Protex เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เมย์ชอบสบู่อาบน้ำเขาอยู่แล้วนะคะ พอใช้ตลอดเรื่อยๆกลิ่นจะหอมแล้วก็กลิ่นค่อนข้างสะอาดนะคะ ก็จะชอบ อันนี้คือ Jergens นะคะ Daily Moisture Dry Skin Moisturizer นะคะ ตัวนี้เมย์ได้มานะคะ จากทาง Jergens ที่เขาส่งมาให้นะ มันเป็นเขาบอกว่าเอ่อเป็น Moisturizer ที่ใช้สำหรับการบำรุงผิวนะคะ ของทุกวันนะ มีส่วนผสมของ Silk Protein Citrus Extract นะคะ twenty-four hour hydration ก็คือทำให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มนะคะ ส่วนตัวที่ใช้นะคะ กลิ่นเนี่ย เดี๋ยวจำกลิ่นไม่ได้ กลิ่นเนี่ยจะออกเป็นแนวกลิ่น กลิ่นแบบ กลิ่น อธิบายไม่ถูกมันเหมือนเหมือนกลิ่นแบบวานิลาหรือกลิ่นออกแนว butter เนื้อเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะมากนะคะ คือสำหรับคนที่ผิวแห้งเนี่ยเขาก็บอกอย่างนะสำหรับคนคนที่ผิวแห้ง ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าถ้าคนที่ผิวแห้งอ่ะจะโอเคก็คือมันจะรู้สึก moist นิดนึงนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนอยู่บนผิวประมาณนึงนะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะค่อนข้างจะซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างดี อันนี้ก็ใช้หมดไปเลยสองหลอดสำหรับหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าใช้เปลืองมากๆ ต่อไปเป็นอีกอันนึงเป็น body lotion เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Etude House นะคะ Petit Bijou Cotton Snow Body Lotion นะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็น body lotion ที่ชอบมากๆ แล้วแนะนำสุดๆ เพราะว่าหนึ่งคือซึมง่ายซึมไวนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ผิวแห้งมาก แต่คนผิวแห้งเนี่ยน่าจะชอบเป็นแบบ Jergens นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าสมมติต้องการความเกี่ยวกับสบายตัวไม่เหนอะหนะมากนะคะ ตัวนี้จะดีกว่านะคะ แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบกลิ่น คือตัวนี้จะไม่ค่อย enjoy กลิ่นเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้จะรู้สึกชอบกลิ่นมากกว่า เพราะเป็นกลิ่นแป้งเด็กนะคะ รู้สึกหอมชอบนะคะ ก็จะเป็นตัวของ Etude ตัวนี้ซึ่งใช้ใช้แบบเกลี้ยงแล้วจริงๆนะคะ ก็ อันนี้ก็ work อีกเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ มีใครใครที่รอรอโปรโมชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Etude อ่ะ แนะนำให้สอยตัวนี้ตุนเก็บไว้นะคะ work มาก Cleansing นี่จะเป็นตัวที่หมดเปลืองมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกัน อย่างแรกอันนี้เลยนะคะ Bioderma นะคะ Celine เอช ทู โอ Sensibio เอช ทู โอ นะคะสำหรับตัว Bioderma นะคะก็เป็น cleansing water ที่เมย์ใช้ประจำนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าไม่มีข้อกังขาใดๆนะคะ ใช้สะดวกใช้ง่ายนะคะ เสียอย่างเดียวคือราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็น cleansing water ที่ดีนะคะ นี้ก็ใช้หมดไปอีกขวดหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น cleansing water เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น Bifesta นะคะ สูตร brightening Cleansing Lotion นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเข้าไทยหมาดๆนะคะ เขาบอกว่ามีส่วนผสมเกี่ยวกับการให้ความกระจ่างใสของผิวนะ ส่วนความกระจ่างใสเนี่ยเมย์ไม่แน่ใจ แต่ว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าสูตรนี้ใช้ดี คืออย่างที่บอกว่ามีเมย์จะผัด cleansing water อยู่ สอง ตัว ตอนนี้ก็จะมี Bioderma กับตัว Bifesta นะคะ ถ้ามี budget หน่อยก็จะเป็น Bioderma ถ้าเน้นประหยัดก็จะมาที่ Bifesta นะคะ Bright Up ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าความกระจ่างใสเนี่ยไม่ได้เห็นผลอะไรชัดเจนมาก แต่รู้สึกว่าเป็นรุ่นที่ใช้แล้วหน้าไม่แห้งนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันต่างกับรุ่นอื่นยังไงนะ เรื่องเกี่ยวกับส่วนผสมเมย์ไม่แน่ใจ แต่เมย์รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่ค่อยนะแห้งหน้าเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะ moist อยู่เหมือนกันล้างเสร็จแล้วทิ้งไว้สักพักมันก็ไม่รู้สึกแห้งตึงมากนะคะ ตัวนี้เรียกว่าใช้ดีมากๆ แล้วก็สะดวกด้วยนะคะ work ตลอดเวลานะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัว tester นะคะ ที่ได้มาจาก Travel Set นะคะ ตอนเวลาใน Duty Free มันจะมีของเขานะคะ ก็คือ YSL Top Secret Pro Removers นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร อันนี้เป็น Travel Size ที่เขาจะมาพร้อมคู่ๆกับพวกเอ่อเหล่าบรรดาสกินแคร์หรือเมคอัพอื่นๆที่อยู่ในพวก Duty Free นะคะ ตัวนี้เมย์ขโมยแม่มานะ มันเป็น cleansing water เหมือน สอง ตัวนี้เลยเหมือนของ Bifesta กับ Bioderma เลยแต่เป็นของ YSL นะคะสำหรับตัวเนี้ยจำกลิ่นไม่ได้เมย์ขอดูมันมันมีตัวล็อกด้วยนะ ตรงเนี้ยมันมันเก๋ตรงที่มันล็อกได้นะคะ มันสามารถใช้พกพาได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็กลิ่นหอมอ่ะ คือกลิ่น อันนี้มัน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 หมดแทบจะเกลี้ยงแล้วนะ มันก็เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ กลิ่นมันจะหอมเป็นแบบน้ำหอมสำหรับ Bioderma กับ Bifesta เนี่ยกลิ่นไม่ค่อยมีนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นกลิ่นปกติทั่วไปอะ Bifesta เมย์จะรู้สึกว่าเป็นกลิ่นเหมือนขนมปังนิดนึง ไม่รู้ว่าใครรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า แต่ตัวนี้จะมีกลิ่นของน้ำหอมประมาณนึงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วโอเคแล้วก็ชอบนะคะทำความสะอาดผิวได้ดีมาก อันนี้คือใช้มานานแล้วนะ ใช้มาก่อนที่จะใช้สองตัวนี้หมดนะคะทำความสะอาดผิวได้ดี ข้อข้อเสียคือราคาแพงราคาสูงไปนิดนึงมันก็ไม่ใช่ข้อเสียหรอก ถามว่าเป็นข้อเสียไหมมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะคะ แต่คือราคามันค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลือกใช้กันตามสะดวกนะคะ อันนี้เมย์ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคอีกตัวหนึ่งนะคะ ในระดับราคาที่ต่างกัน มีสามราคา ได้ลองสาม สามไซส์พอดีนะคะ ถามว่า ทำงานได้เหมือนกันหมดไหมเหมือนกันหมดนะคะคือใช้ดีทั้งสามตัวนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Eye Makeup Remover นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย อ่า LadyKin นะคะ Lip and Eye Makeup Remover นะคะตัวนี้เคยพูดถึงใน อ่าสวย สามร้อยหกสิบ ดอท คอม haul ไปนะคะเป็นเว็บไซต์ที่เขาขายพวกเครื่องสำอางนะคะเขาส่งมาให้เมย์ลองนะคะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลองใช้อ่าตอนนี้ขวดมันยาวมากขวดมันยาวมากจุดเด่นของเขาคืออะไรมันมี เอ่อเป็นสองชั้นนะคะสีเหลืองกับสีใสๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีนะมีขายที่ Eve and Boy ด้วยนะคะก็เพิ่งเข้าไทยมาเมื่อไม่มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะก็ส่วนตัวรู้สึกว่าขวดใหญ่มากใช้ได้นานมากนะคะตัวนี้เมย์ใช้แบบเรียกว่าเหยาะแบบเหยาะแบบเหยาะเยอะมากอะ่ะคือไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ราคาก็รู้สึกจะไม่แพงประมาณสักสามร้อยบาทอะไรประมาณนี้นะคะถือว่าค่อนข้างคุ้มทำความสะอาดเมคอัพได้ค่อนข้างดีนะคะไม่จำเป็นต้องถูอะไรมากนะคะไม่เหนอะหนะไม่อะไรเลยนะคะก็เป็น Eye Eye Remover ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ก็ work Biore ยู วี Aqua Rich นะคะสูตร cool นะคะตัวนี้เป็น กันแดดรุ่นที่เมย์ใช้เป็น basic อยู่แล้วทุกคนเห็นตลอดในคลิปนะคะอันนี้เป็นสูตรที่มีที่ญี่ปุ่นช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะเป็นสูตรเย็นนะคะพอลงผิวแล้วมันจะรู้สึกเย็นกว่าปกติกว่าสูตรปกติทั่วไปแล้วก็เนื้อของเขามันจะต่างกับตัว Aqua Rich ปกติที่มันจะเหมือนมีแคปซูลเล็กๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเจลที่ใสๆแล้วก็เรียบๆนะคะก็คือไม่มีไม่มีเป็นเหมือนเม็ด bead อย่างนั้นนะคะก็ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะรู้สึกเย็นขึ้นมาจากเดิมนิดหน่อยไม่ต่างกับตัวปกติมากนะคะถือว่าใช้ดีนะคะเป็นตัว Aqua Rich เนี่ยจะเป็นกันแดดที่เมย์จะใช้เป็นประจำต่อไปมาในส่วนของผมนะคะผม ก็จะมีตัวนี้เลย L'Oreal นะคะ Total Repair ไฟว์ Repairing Shampoo แชมพูสำหรับผมเสียตัวนี้เนี่ยได้มานานแล้วแต่ว่าไม่เคยคิดจะมาลองมาขโมยน้องสาวใช้เอานะคะซึ่งเออส่วนตัวเรารู้สึกชอบมากอันนี้เราพูดกันใน Favorite ไปแล้วนะคะก็พอดีมันหมดพอดีเลยเอามาพูดต่อเลยตัวนี้ส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นหอมฟองเยอะนะคะแล้วก็ทำความสะอาด ได้ค่อนข้างดีผมนุ่มลื่นตั้งแต่ตอนที่ใช้แชมพูเลยนะคะคือไม่ต้องรอถึง conditioner นะคะตัวนี้ถูกใจมากๆเป็นแชมพูตัวเอ่อตัวแรกๆเลยที่รู้สึกโอเครู้สึกอยากซื้อต่อนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอนนี้ก็ใช้ต่ออยู่นะเป็นตัวขวดใหญ่ๆนะคะอันนี้เป็นขวดก่อนหน้านี้นะคะ ใช้ work มากๆนะคะอันนี้ชอบ แล้วก็สำหรับ conditioner นะคะตัวนี้เลย Ichikami Treatment นะคะเป็นทรีทเมนต์เข้มข้นบำรุงชนิดล้างออกนี่นะคะก็หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นในวัตสันนะ อันเนี้ยเมย์ใช้มาตั้งแต่เมย์เริ่มทำบล็อกอะคือเมย์จำได้ว่าตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเมย์เห็นพี่แป้งคิราริใช้นะคะตอนนั้นก็เลยไปลองซื้อตามมาใช้ดูแล้วชอบมากจนถึงตอนนี้เมย์ก็ใช้มาเรื่อยๆคือจะเป็นตัวหลักที่จะเก็บไว้ในตู้ ตู้ที่พวกพว อะไรอะพวก routine ต่างๆ เมย์จะมีตู้เก็บไว้ว่าซื้อของมาเก็บไว้ในตู้นี้นะคะ อันนี้ยี่ห้อนี้จะเป็นตัวที่ซื้อเก็บไว้ติดตู้ตลอดนะคะ มีแบบบางทีมีแบบเปิดมามีห้าขวดอย่างเงี้ย คือเป็นทรีทเมนต์ที่ช่วยบำรุงผมนะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าหนึ่งกลิ่นหอม แล้วก็ เวลาหมักผมเนี่ย ผมจะรู้สึกลื่น แล้วก็ไม่เหนอะหนะและไม่และเป็นธรรมชาติล้างออกง่ายนะคะ แต่ปริมาณที่ใช้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ คืออย่างผมเองเนี่ยความยาวประมาณเนี้ย จะใช้ประมาณแบบ เยอะพอสมควรอะคือเหมือนเหมือนบีบมูสออกมาหนึ่งลูกอะประประมาณนั้นเลยนะคะ คือข้อเสียของมันคือมันต้องใช้ในปริมาณที่เยอะเพื่อที่จะทำให้ผมนุ่มแล้วก็ลื่นแล้วก็สลวยแบบเขาเรียกสางแล้วไม่พันกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ากลิ่นอะไรพวกนี้คือชอบมากๆนะคะ เป็นตัว basic ที่เมย์จะใช้แต่เมย์ไม่ค่อยได้มาพูดถึงกันนะคะ ตัวนี้ก็หมดเกลี้ยงไปอีกหนึ่งหลอดแล้วนะคะ ตัวของเขามันก็จะมีลายลายพวกแชมพูพวกอะไรพวกนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ แต่ว่าหลักๆเมย์จะใช้เป็นตัวทรีทเมนต์ตัวนี้ ซึ่งชอบมากเขาบอกว่ามันเหมือนมีผสมของส่วนผสมของงาดำด้วยนะ เมย์ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยบำฟื้นฟูเส้นผมที่แห้งเสียขาดง่ายและน้ำหนักมีสารสกัดจากดอกหญ้าญี่ปุ่น ซึบากิบิโอกิอะไรพวกนี้นะคะเยอะแยะมากมายนะ ช่วยฟื้นฟูผมนะคะ ตัวนี้ work มากๆ แนะนำนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นเมคอัพชิ้นเดียวนะคะที่หมดนะคะ อ่าเป็นอันนี้เลย Etude นะคะ Proof สิบ Auto Pencil Liner นะคะ ตัวนี้พูดบ่อยมากๆ ซ้ำไปซ้ำมานะคะ หน้าตากล่องเขาจะเป็นประมาณนี้ เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ เป็นเป็นแบบเป็นแท่งหมุนแบบนี้ เวลาหมุนออกมาก็จะมีเนื้อ liner ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหลา แต่เขาก็จะมีตัวกบเหลาด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ทำให้มันแหลมนะ แค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นสี บี อาร์ สี่ศูนย์สาม เห็นไหมใช้จนจำได้นะคะ ตัวนี้มีตุนตุนหลายแท่งมากนะ ตอนนั้นซื้อตอนที่ Etude Sale นะคะ มันเป็น liner ดินสอที่เป็นสีออกน้ำตาลเทานะคะ คือไม่ใช่น้ำตาลแดงน้ำตาลส้มนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเหมาะกับ everyday look แล้วก็เหมาะกับการเขียนอายไลเนอร์ของเมย์ประจำวันนะคะ เป็นตัวที่ใช้หลักๆนะคะใช้ดีมากๆนะตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ work มากๆนะคะ แนะนำอีกตัวหนึ่งโอเค หมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ empty products นะคะที่ใช้หมดแล้วแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็เมย์ก็พยายามสะสมแล้วก็เก็บเก็บไว้นะคะ แล้วก็มาอัปเดตบางทีตกหล่นกันบ้าง ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปรวบยอดนะคะ ว่าใช้อะไรหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทมประจำวันที่เมย์มักจะไม่ได้รีวิวในบล็อกนะ ก็จะเป็นพวกแชมพูยาสระผม conditioner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย